To you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะครับ ไป ไป เล่น อ่ะไป อ่ะเดินขึ้นไปก่อนเลยค่ะ ไปด้วยได้เลยค่ะ ไปเลยเอาอันไหน
ที่อยากนั่งคนเดียวอ่ะ
ได้เลย อ่ะน้องน้องมากับมามาพี่ชูเล่นของพี่ชูได้เลย อ่ะเดี๋ยวเจ๊อยากเล่นคนเดียว น้องเอาตรงไหน
อยากเล่นกับ
น้องอยากเล่นกับมามาน้องไปเลือกก่อนน้องเอาอันไหน แป๊บนึงนะคะ เอาอันไหน
อยากเล่นกับมา
มันมีรถม้าแล้วก็มันมีม้าด้วยเอาอันไหน เดินดูก่อนไหม อ่ะไปขึ้นหนึ่งสองสาม ได้ไป เออ นั่งก่อนเลย Yes baby. ค่ะ พร้อมค่ะ นี่กำลังจะไปแล้ว ว้าว ใช่ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ชอบไหมคะ ดีเนาะ Hi เจเจ Hi โอ้ ชอบไหม ชอบมากเลยเนาะ โอ้บ๊ายบาย <laughs> Happy birthday ทำทำ โอ้ โอ้ ฮ่าฮ่า yes ขา ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าไปตรงไหนอีกดีคะ หนูอยากเล่นอะไร อันนี้เหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวรอก่อนรอรอน้อง อ่ะไปด้วยกัน <laughs> ว้าว จะเล่นจริงเหรอคะ ได้ นะ อ่า อ่าน้อง ไปไป น้อง
มันชนพอดี
อ่าถอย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  เป็นปีนถอยหลังถอยหลัง เยียบเยียบเยียบเออไปแล้วนะถอยเดินหน้าแล้วนะ ไปจัดการน้องไป go
มันช้า
เหยียบแรงๆอ่าจบแล้ว <laughs> จบเกมแล้ว ขอบคุณค่ะ อ่ะเล่นอะไรอีกดี อันนี้เหรอ เดี๋ยวรอน้องก่อน น้องเล่นด้วยไหม ไหนมาคุยกับมาม่าก่อน เจ๊เจ๊
ว่าอะไร
มานี่มานี่มานี่ น้อง เล่นกันไหมครับ เล่นไปนู่นแล้วไปไหนแล้ว มานี่เร็ว จุ๊บมาม่าก่อน <laughs> น้องเร็ว Can you kiss mommy? <laughs> ไปเล่นกัน ไปเร็วค่ะ ใครจะมา ใครจะมาเล่นเข้าแถวให้พี่เขา ไปครับไปเดิน ไปเลือกสีที่ตัวเองชอบเลย คนละคันก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ อ๋อคันเดียวกัน อ่ะใครจะนั่งกับใครน้อง
อยากนั่งชมพู
อ่ะนั่งชมพู เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดประตูได้ค่ะ น้องนั่งสีอะไรครับ น้องนั่งสีเหลืองไหม เหลืองส้มที่น้องชอบเอาไหม อ่ะไปเจ๊นั่งกับใคร
เออนั่งกับมาม่า
นั่งกับหมามาอ่ะพี่ชูไปนั่งกับน้องเลยค่ะ
นั่งรถ
แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ชูแป๊บหนึ่ง น้องเอาค่ะเจ๊เอาคันไหน คันนี้เหรอ งั้นเรามาเป็นหัวขบวนไหม มานี่มานี่
อยากให้มีอันนี้
อ๋อได้ ถ้างั้นได้อ่ะไปนั่งไปนั่ง ได้เลยเลือกได้เลย อ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่ขยับไงอ่ะเข้าไป แล้วน้องเอาคันไหนอ่ะเหลืองนู่นไหม แต่ถ้าอย่างเงี้ยหมามาต้องนั่งกับน้องนะหมามาต้องนั่งหน้าโอเคเชลีนั่งกับพี่ชูโอเค
ไม่นั่ง
หมามาจะไม่ได้ถ่ายน้องเลยอ่ะ ได้ไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะเจ๊เจ๊ <laughs> ชอบไหมครับ ว้าว ว้าว น้องกรี๊ดไหมเมื่อกี้อะ <laughs> Ready? ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ ค่ะ ไปไปเราออกกัน
อีกเกมไหมอ่ะ
อีกเกมเหรอ เดี๋ยวไปดูนะ ค่ะ มา
ดูสิว่ามีอยู่ไหมอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วเจ๊กับน้องจะเล่นอะไร
อยากกินไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ อะไรนะคะ
อยากกินไอติม
อยากกินไอติมแล้วน้องอยากทำอะไรคะ วันนี้ให้น้องเลือกอีกเกมหนึ่งเกมสุดท้าย
แล้วก็ไปกินไอติมเหรอ
อาจจะไม่ทันเดี๋ยวดูก่อน เพราะเราเลือกที่จะมาเล่นนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมามาดูก่อนนะ น้องเอาอะไร เกมไหน ไม่เข้าไปแล้วค่ะลูก อันตรายมานี่มา เอาอะไรให้เลือก เดินดูก่อนไหม ดูไปตามเธอก็ได้ค่ะ เอาอะไรเลือกได้ยัง เอาบันจี้จัมไหม กระโดดดึงดังดึงดังเอาไหม
ไหนอ่ะ
น้องเอาอันไหนนะครับ อันสุดท้ายอันเดียว
เล่นแบบ
อยากเล่นกับเจ งั้นเจเล่นอันนี้ งั้นเจอยู่เครื่องนี้ แล้วน้องอยู่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งโอเค
โอ้ยอยากยังไง
อยากเล่นอันนี้ก่อน
แล้วก็ไปยังไง
ไม่ได้ ได้แค่อันเดียว ไม่งั้นต้องแยกกันเล่น เจมาคุยกันก่อน
มันก็อยากเล่นอันนี้
ถ้าน้องอยากเล่นอันนี้น้องเล่นอันนี้ แล้วระหว่างรอเจ๊ก็เล่นอันนี้โอเค แล้วก็จบหมดแล้วนะ โอเคไหม คุยกันก่อน น้องจะไม่ได้เล่นบันจี้จัมป์โอเคไหม ชัวร์ ร้องไม่ได้นะ น้องอยากเล่นอันนี้เหรอ ส่วนเจ๊อยากเล่นจำจำนี้ใช่ไหม โอเค มีคนละใบถูกไหมไหนมามาขอดูตัวหน่อยค่ะ เจเจ๊มีสีอะไร น้องมีสีอะไร น้อง
เขียว
<laughs> ของน้องสีเขียวของเจ๊สีอะไรคะ
ชมพูกับ เหลือง
อ่ะโอเค ใครจะเล่นอะไร อ่ะไป เดี๋ยวมามาไปส่งเจ๊ก่อน แล้วน้องไป แล้วจบแล้วหมดแล้วนะคะโอเค โอ้ยน้องอยากเล่นอันนี้ จะอ้วกไหมเนี่ย แต่น้องอยากเล่นใช่ไหม ได้เลย ไป อันอ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ได้ไหม ไปอันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ชูดูเชิญนะคะ ว้าว ว้าวเจเจจะเล่นอันนี้อ่ะ เจเจเก่งเนาะ ว้าว <laughs> น้องเล่นด้วยไหม ไม่เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายเจ๊ก่อน ไหนกระโดดสูงๆให้มามาดูสิ ว้าว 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 สูงมากเลย อ่ะจับบนเชือก จับบนเชือก เชือก เชือกสีดำอ่า เก่งมาก เก่งมาก โอ้โห happy <laughs> น้องเล่นไหมครับ <laughs> ทำไมไม่เล่นอ่ะ ดูเจ้นะ ดูดูเจ้กับหมอมะ ใครตัวสูงกว่ากัน ว้าวเจ้สูงมาก <laughs> โอ้โห กระโดดสูงมากเลยค่ะ โอ้โห <laughs> อ่ะไป ไปให้พี่เขา โอ้โห เราระวังค่ะขอบคุณค่ะไปลูกไป มาเร็ว เอาตัวไหน ให้เลือกมีม้า มีม้าเหมือนกันหมดเลยเอาม้าตัวไหน เอาม้าตัวไหน
ตัวข้างหน้าก็ได้ครับ
เอาเอาตัวข้างหน้ามา อ่ะไป เดี๋ยว เดี๋ยว มามะ
อย่าลืมเปิดเครื่องเล่นนะ
อ่ะน้องอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวมาม่าขอไปตรงนู้น
ไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่เห็นเลย ฮัลโหล อยู่เล่นบีไอ้นี่อยู่อ่ะบีดักค่ะ บาย บาย อีกเนี่ยเก็บสุดท้ายละ ยัง <laughs> สนุกอยู่บาย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ น้อง โอ้ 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 อ่ะน้องจับตรงนี้น้องจับไปน้องจับไป น้องชอบไหม เออ ได้มาจับน้องอยู่โอ้โหเป็นไงน้องชอบไหม ที่น้องอยากเล่น <laughs> ที่น้องอยากเล่นอ่ะน้องจับตรงนี้ดีๆ ถ้ามันถ้ามันสูงไปน้องจับตรงนี้ก็ได้อ่ะ เออเออ แล้วมีคนดูเราอยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ น้อง น้องพาหมาหมามาเล่นอะไร น้องชอบไหม ว้าวน้องจับดีๆนะหัว หัว เออหัวหัว จับดีๆจับดีๆ เสร็จยัง จบยัง น้องว่าจบยัง จบแล้วมั้ง <laughs> มาปล่อยมือครับ เก่งมากน้อง เมื่อกี้เล่นเครื่องเล่นน้องเป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล สนุกไหม ชอบเหรอ แล้วเจเจล่ะ ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้ อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกลูกโป่ง <laughs> ขอบคุณด้วยค่ะลูก ค่ะ อันนี้ของน้อง มา ชอบไหม ได้เดี๋ยวเราไปกินน้ำกัน
บีลูบีนี่ตลกเลย
ตลกเลย อ่ะวันนี้มาเลือกเค้กวันเกิดให้น้อง น้องอยากได้เค้กอันไหนครับ
อันนี้บิงโก้
สปริงเกิลเจ๊ happy ด้วยไหม เมื่อกี้เจ๊บอกว่ามันอันเล็กนะ น้องว่ายังไงนะ อยากกินมันไม่เล็กหรอกใช่ไหม
ใช่
อันนี้อะโอเค ไหน ใครร้องเพลงวันเกิด Happy birthday to you
ยิ้มด้วยนะโอเคแล้วก็ Happy birthday น้องโอ้โหเมื่อกี้แดงมาถึงเยอะโอ้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะมาขอเอาออกมาก่อน
เอาออกมาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาขอเอาออกก่อนค่ะ เดี๋ยวรอน้องเป่าก่อนรอบแรกแล้วเดี๋ยวตาเจ๊เป่ารอบสองนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป่าอีกเลยครับ อีกสองครั้ง อีกสองเทียน อย่ากดน้อง เป่าเลยครับ
เป่าให้แรงๆ
เป่าเลย เป่า เป่าแรงๆ
เป่าให้มันดับแรงๆ
อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ทุกคนช่วยกัน มาหนึ่งสองสาม เย้ มีความสุขมากๆนะครับ น้องสามขวบแล้ว มาม่าจุดให้อีกทีเอาไหม
อ้าว ที่เปิดไฟเลย
ให้มาม่าจุดอีกทีไหม
จุดที่เป่า
มา มา <laughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวตาน้อง เมื่อกี้ เมื่อกี้เจ้น้องแล้ว เจ้แล้ว แล้วตาน้องนะ โต๊ะร้อน เดี๋ยวไปนึง
ทำไมต้องกดตรงนี้อ่ะ
<laughs> โอ้โห เก่งมากเลย
มามาเอาเทียนออก
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงมามาขอโทรหา โทรหา โทรหาปูปูก่อน
เจ้าเจ้าปูปู
<laughs>
ไม่อยากจะกินเค้กได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ต้องให้ทุกคนอวยพรให้ครบก่อน รอก่อน รอก่อนนะ เดี๋ยวมาดูคนอื่นก่อนนะ ว่ามีใครเข้ามาไหม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โอเค
รอก่อน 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 รอปู่กับอาโกก่อนนะ รอก่อนนะ มามาให้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง <laughs>
รอนะ
เอารอนานกินก่อนเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวมามา มามาปิดก่อนนะ ถ้างั้น <laughs>
เป่าได้ยัง
รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวรอคุณตาคุณยายก่อน ถ้างั้น ให้โอกาสอีกแป๊บนึง ถ้าไม่งั้นหมามาก็จะ
เออ
ใช่ ไม่งั้นหมามาก็จะให้เป่าแหละ อ่ะ อย่าเพิ่ง อ่ะ เป่ากันก่อนอ่ะ
อืมได้นะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวตาน้อง
ตานานาที่
<laughs> Happy birthday โอ้ตาคุณยาย Happy birthday ด้วย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
อันนี้ให้ใครเป่าอ่ะ
ให้ทำถาม
birthday to Time
โอ้มันหมดแล้ว อ้าวหมดแล้ว <laughs> เย้เป่าปอมบอม เปี้ยง
ที่ชอบเป่า
เป่าละเป่าอีกแล้วเหรอ
<laughs> อ่ะมากินกันถ้างั้น
เออ
อ่ะนี่กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้
อ๋อ
อ้าว
เค้กยามดึกเลย เอาเค้กเลย
กิน ดี
อืม
โอเค
อ่ะมากินได้
ต้องเอาช้อนตัก
อ๋อ ไหนยื่นอยากกินจังเลยอยากกินเค้ก
<laughs> อ่ะมาเด็กๆอ่ะช้อนตักอ่ะช้อนของเด็กๆค่ะกินได้เลย
อยากกินเค้กอยากกินเค้ก
ไม่เอาช้อนนะ
โอเค โอเค
อ๋อ
ย่าง
โถ
ทำทำตักเองเลยเหรอ
โทรมาเท่านี้แหละ
อ่าโอเคโอเค
<laughs> ได้ค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคุณตาคุณยายก่อน
บ๊ายบายครับทำตาม
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทำบ๊ายบายกัน
Happy birthday
ไม่
อ่ะบ๊ายบายค่ะ
อ้าวโอเคสวัสดีสวัสดีเชิญ
บ๊ายบาย นอนแล้วเหรอป๊าป๊า
ครับก็กำลังเริ่มเริ่ม
อ๋อ
แผ่วๆไป
โอเคได้บ๊ายบายค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ค่ะ
น้ำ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 
กินกันได้เลย
วาดวงกลมเป็นเก่งเลย
น้องพูดกับป๊าป๊าหน่อยครับ
อืม
วันนี้วันอะไรครับ
Happy birthday น้องเปล่า
<laughs> น้องกี่ขวบแล้วครับ
สาม สาม
น้องชอบสีอะไรครับ
ต้องกับดำกับเรนโบว์
อืมเยอะจัง แล้วน้องชอบกินอะไรครับ
เค
เค้กอันเนี้ยนะ
ใช่
<laughs> แล้ว น้องรักใครครับ
พระยม พระยมไม่ใช่คนมามาป๊าป๊า
บาย
พี่จูจี้น้อง
<laughs> แล้วมีใครอีก
อากู
อืมอ๋อไม่ทำช้อนอย่างนั้น ค่ะแล้วใครอีกคะ
ไม่อยาก
โอ้
คุณตาคุณยาย
อะไรนะ
ไม่อยากคุณตาคุณยาย
โอ้โหไม่รักได้ยังไงล่ะ ทำไมถึงไม่รักไหนพูดสิ
แต่ที่รักทุกคน
โอเค
มันจะลงเนี่ย
ก็ทำดีๆ เพราะอะไรไม่รักคุณตาคุณยายไหนบอก
ไม่อยากพูดกับคุณตาคุณยาย
เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่อยากพูด
ว่า
เพราะอะไรไหนบอกมามาสิ เขาไม่ค่อยมาหาหรอหรือว่าอะไรครับ
เขาไม่ค่อยมาหา
จริงหรือเปล่า
อืม
อืม แล้วถ้ามาหาล่ะ จะรักไหม
ไม่ได้
อ๋อโอเค ต้องมาแล้วนะคะ คุณตาคุณยาย <laughs> แล้วน้องชอบเล่นอะไรครับ
อันนี้ยังบีดา
เล่นอะไรนะ รถบัมป์เหรอ
บีดา
เล่นเล่นกวางเหรอ ที่มันขึ้นขึ้นลงลงวันเนี้ยนะ โอ้โห เก่งจัง แล้วเจ๊ชอบเล่นอะไรคะ
รถบัม
โอเค
รถบัมหวาน
<laughs> แล้วบันจี้จัมป์ที่เจ๊กระโดดกระโดดชอบไหมคะ
อะไรนะ
บันจี้จัมป์ที่เจ๊เจ๊กระโดด ไม่ค่อยเหรอ โอเค
ชอบนิดนึงแต่มันก็สูงเกินกลัว
อืม แล้ว น้องมีเพื่อนหรือยังครับ
แล้ว
ยัง เจ๊มีเพื่อนหรือยังคะ ชื่ออะไรคะ
วิ่ง
อ้าวพี่วิง โอเค
น้องมี
ชื่ออะไรครับ วิงเหมือนกัน <laughs> น้องมีเจเจเป็นเพื่อนก็ได้นะ เจมีน้องเป็นเพื่อนก็ได้นะ
มี ยังมีอีกไหมอ่ะ
นี่ครับ ถ้าน้องจะเอามามาให้ครับ
เอา
ใครตื่นสายที่สุดในบ้าน
เจ๊มัน
<laughs> ใช่ไหมครับน้อง
น่าจะใช่หนัง อืม
ใครตื่นเร็วที่สุดในบ้าน
หนัง
<laughs>
เด็กมันเยอะเธอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปล้างทีเดียว
นุ่ม เจ๊เจ๊ จะชุบเปียกได้ไหม
พูดว่าพอยังครับ
เจ๊ จะชุบเปียกได้ไหมคะ
อ่ะครับเจจูเปีย
อือหือ
<laughs> โอ้โหทำไมทำไมมันทำไมมันเลอะเทอะอย่างนั้น โอ้ยโอ้ยคว่ำคว่ำโอ้ยคว่ำโอ้ย ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นห้องแล้ว พี่ชูจะได้พักค่ะ
ไม่อยากจะได้กินเดมอ่ะ
อ่ะกินเลยหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
หมดอย่าง
ยังแต่อีกนิดเดียว